สวัสดีครับ อยู่กับผม SunWaltz Shoutcaster นะครับ และนี่คือในช่อง YouTube นั่นเองนะครับ นี่ผมไลฟ์ไลฟ์เนี้ยเป็นของ Exos Hero นะครับ เกมมือถือที่หลายคนอาจจะงง พี่มันเกมอะไรพี่นะครับไม่รู้จักเลยนะครับ เอานี่นั่งข้างๆแล้วเดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟังนะครับผมเออนะมันคือเกมดีเกมหนึ่งนะฮะมันคือเกมดีเกมหนึ่งนะครับ เกมดีเกมหนึ่งที่มีภาพ art ที่สวยมีเป็นเกมแนว turn-based ที่เนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับ แต่ว่าพลาดอยู่เรื่องใหญ่ ๆ เลยคือ dev หรือผู้พัฒนาเกมทำอะไรไม่ค่อยถามสุขภาพ นะครับนึกจะปรับอะไรก็ปรับ นึกจะทำอะไรก็ทำนะทำโดยจนแบบไม่ได้ถามสุขภาพคนเล่นสักคำนะครับ บางทีปรับคุณภาพชีวิตแบบที่คนเล่นไม่ได้ขอนะครับ นะครับ ก็เลยนั่นแหละนะครับ หัวจะปวดนะผมบอกหัวปวดมากนะครับก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหลังๆเนี่ยมีคนถามเรื่องไกด์นะครับ วิธีเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยเกมนี้มาเล่นอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเอาตรงนะ ผมอะเวลาทำทำทำไกด์อะไรผมเริ่มขี้เกียจผมอะเป็นคนที่คนอื่นชอบให้เขียน คนอื่นชอบให้พิมพ์ แต่แต่ผมอะขี้เกียจนะครับผมเออผมอะขี้เกียจ นะผมไม่ขี้เกียจมากนะครับ ดังนั้นก็อ่ะวันนี้ Director Note นะครับ หรือว่าสารจากผู้พัฒนาเกมนะครับผมผู้กำกับเกมนะครับ Signature Hero ใหม่นะครับ พร้อมกับ Memorial Saga ที่ สี่ นะครับผมนะก็มาจัดกันเลยเพื่อนๆ จัดกันมาแบบเบิ่มๆเลย สวัสดีเอ้ย สวัสดีการเดียนด้วยเพื่อน สวัสดีคุณป๊อปด้วยนะ สวัสดีคุณกิ๊กนะครับ สวัสดีนภัสสุวรรณนะครับมาอยู่กันครบเลยนะครับแหมนะมาลุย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 นะครับ สวัสดีนี่คือยองชุนซอยนะครับผมชื่ออ่านอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะครับอ่ะ director ผู้กำกับของ Exos Hero นะครับก็เหมือนเดิมนะจะมาคุยกับ Signature Hero ใหม่นะครับตัวออร่าใหม่แล้วก็ Memorial Saga ใหม่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะรายละเอียดทุกอย่างในนี้นะครับยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับเนื้อเรื่องใน chapter ที่ ยี่สิบเก้า นะครับผู้ผู้ผู้ยึดมั่นนะครับผมอ่าหรือว่า believer นั่นเองนะครับอ่าผู้เชื่อมั่นนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของต่อจาก X-Core เนาะที่ทำการนะเติบเมืองเรโนมแล้วเรียบร้อยนะน่าจะมีคนเล่นกันไปหมดแล้วมั้งน่าจะยังไม่มีใครแบบโดน spoil มาเพราะว่ามันผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็เมืองเรโนมเมืองเรโนมโดนระเบิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากอ่าวลาดิเมียร์นะครับวลาดิเมียร์นะครับผมนะคนนี้คนละคนละวลาดิเมียร์นะไม่ใช่ปูติน นะครับคนละคนนะครับก็เอ่อตอนนี้ก็บุกไปยังถึงเมืองเซนเวสเลยนะครับแล้วก็ต้องไปดูว่าที่เซนเวสเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่า New King นะราชาคนใหม่แห่งเซนเวสนะครับจะเป็นใครนะครับแต่คงจะไม่พ้นตัวของเรเชลแหละนะครับ king คนใหม่ของของของเซนเวสนะเออนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือในการต่อสู้กับจักรพรรดิมังกรเอ็กคอร์ได้นะครับผมนะก็มาดูกันใน chapter ที่ ยี่สิบเก้า นะครับส่วนแน่นอนว่าเนื้อเรื่องใน chapter ที่ ยี่สิบแปด จะง่ายขึ้นนะครับผมตับตามศูนย์เลยนะครับ Signature Aura ตัวใหม่นะครับของตัวเกมก็คือวลาดิเมียร์นะครับวลาดิเมียร์ก็เป็นตัวละครสายแท้งนะครับเธอเป็นตัวละครสายแท้งที่ยังไม่ได้บอก skill นะครับแต่นี่ก็เป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่มาแทรก ตัวออร่าเดิมนะครับเพราะว่าเธอเป็นตัวออร่าของประเทศเรโนมนะครับก็คือเรโนมเนี่ยปกติจะมีเรเชลถูกไหมนะครับราเชลเรเชลอะไรตัวเดียวกันนะครับพ่อหนุ่มเลือดร้อนนะครับก็จะมีวลาดิเมียร์นะครับเป็นตัวที่สองนะครับผมเติมมาคู่กับเรเชลเลยนะครับผม นะก็บอกว่าเป็นตัวละครสายป้องกันนะครับที่สามารถใช้ตัวของเมสนะครับผมอ่าเป็นตัวของลูกตุ้มนะครับในการเข้าไปเหวี่ยงจู่โจมศัตรูนะครับในการต่อสู้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่สามารถอ่าเป็นแท้งที่สามารถ support ผู้เล่นในทีมได้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่อยู่ในประเทศเรโนมนะครับแล้วก็เอ่อเป็นอะไรที่นานมากแล้วนะตั้งแต่เราเพิ่มตัวละคร signature หรือตัวออร่าใหม่นะครับหลังจากเลียเนอร์นะครับผมอ่าเลียเลียเลียเนอร์ก็นานแล้วนะครับก็มาเป็นวลาดิเมียร์นะครับผมต่อมาก็เป็น Chance Up นะครับเป็นตู้ใหม่นะครับเพิ่มอัตราการได้รับวลาดิเมียร์นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำตู้นี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่มี Fate Core นะครับก็ไปกดตอนที่มันมี Fate Core น่าจะคุ้มกว่าตามสูตรนะครับแต่ใครรีบร้อนก็จัดไปนะครับอ่ะก็เป็นเอ่อตัวของวลาดิเมียร์นะครับก็สามารถหาได้ผ่านจากกาชาทั่วไปเลยนะครับผมโดยเฉพาะนะครับตั๋วประเทศเรโนมนะคือตั๋วเรโนมอ่ะเอาตั๋วประเทศอะไปกดเรโนมมันก็จะออกเยอะขึ้นนะครับโอกาสออกสูงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถสร้างได้ในประตูแห่งการสร้างสรรค์นะครับประตูคราฟนะครับนะ ก็ได้จากไมลงไมเลคือปกติเลยตัวออร่าทั่วไปนะครับแล้วก็มี Signature Force นะครับผมสามารถใช้ทั้งเลเชลหรือวลาดิเมียร์ก็ได้นะครับในการอัปเกรด Signature Force ของเลโนมนะครับเพราะว่าทั้งสองคนอยู่ประเทศเดียวกันนะครับดังนั้นก็สามารถไปใช้ตัวของ วลาดิเมียร์นะครับกับ เรเชลได้นะครับในการอัปเดต Signature Force อัปเกรดนะครับต่อมาระบบ Scout นะครับระบบ Scout ก็แน่นอนว่าเอาเกลือนะครับเอาเกลือไปแลกนะครับ นะครับเอาเกลือไปแลกนะครับก็เอ่อนี่ฮะก็จะเป็นสองประเทศเนาะอ่าสองประเทศนะครับก็คือเรโนมกับเอ่อตัวก็ตัวเรโนมก็จะมีเรเชลกับวลาดิเมียร์เห็นไหมเออนะก็จะมีสองตัวละครนะครับแต่เป็นประเทศแรกเลยที่มี Signature Aura สองตัวละครนะครับแต่เห็นว่าหลังจากนี้เขาจะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมอ่ะก็จะใช้ตัวละครจากอ่าอ่าเรโนมนี่แหละนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่คุณจะเลือกได้นะคุณจะเอาอะไรเห็นไหมคุณจะเลือกได้นะว่าคุณอยากจะได้เรเชลหรือว่าคุณจะอยากจะได้เรโนมอันนี้มันไม่ซีนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกนะครับเลือกได้ว่าเราอยากได้อะไรนะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสก็คือยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับร้านค้าของเฮียวอนนะครับผมก็จะมีการเอ่ออ๋อก็มีไม่มีอะไรซื้อเศษได้ซื้อเศษวลาดิเมียร์ได้นะครับผ่านในร้านค้าของเฮียวอนนะครับไม่มีอะไรก็เหมือนตัวอื่นนะครับต่อมา Memorial Saga ใหม่นะครับของ อี แอล นะครับผม อี แอล ก็เป็นตัวละครใหม่เลยเหมือนแอตลอนนะครับก็เนื้อเรื่องของแอตลอนเนี่ยเอาตรงนะสารภาพบาปคือยังเล่นไม่ครบนะครับแต่ว่าตัวของแอตลอนเองเนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องของเก่านะคือย้อนอดีตต้นตอของ เอ่อ Not from Frosty นะครับต้นตอของซูฟราเคนนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ผมยังเล่นไม่จบใครที่ยังเล่นไม่จบก็ไปไถได้นะครับผมก็ยังแต่ผมต้องนั่งไปนั่งเล่นเหมือนกันยังลืมลืมไปว่ายังเล่นไม่จบนะครับก็เรื่องเรื่องของ อี เอล เนี่ยจะย้อนไปนะครับที่จะบอกถึงความลับในเกาะ รกร้างนะเกาะเกาะเกาะที่ถูกร้างนะเกาะเกาะทิ้งร้างนะครับเมื่อสิบปีก่อนนะครับย้อนอีกแล้วนะคือตัวเกมตอนนี้เหมือนกำลังพยายามจะปูถึงอดีต back ของตัวละครทั้งหมดเลยนะเป็นตัวของปมที่ขดไว้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อี เอล นี่จะยังไงนะครับเขาบอกใน Memorial Saga นี้ก็จะมี puzzle เพิ่มขึ้นมานะครับอ่าก็จะมีกิมมิคที่ทำให้คุณสนุกต่างๆนะครับเช่นตัวเกมเป็นรูบงรูบิกต่างๆนะครับก็เตรียมไปเล่นกันได้นะครับใน Memorial Saga ใหม่นะไอ้ตรงคอนเทนต์เนี้ยเล่นไปแล้วไม่มีอะไรนะเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆใครอยากเสพเนื้อเรื่องก็เล่นใครไม่อยากเสพก็แล้วแต่นะครับผมนะ ต่อมาการเปิดจะเป็นทางการของ Arcverse นะครับหรือว่า อาร์ ที เอ นะครับผมเป็น พี วี พี Content แบบ Real Time นะสู้กับคนจริงๆนะครับอ่ะก็กำลังสู่ในช่วงสุดท้ายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการผลสรุปต่างๆมันจะเป็นเรื่องของของรางวัลตอบแทนนะครับความเสถียรภาพและก็ตั๋วในการใช้เข้านะครับตอนนี้ก็รอกันหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะครับต่อมา Get the Red นะครับภารกิจใหม่นะครับได้รับใช้ทำภารกิจรับตัว Red Fate Core ของ Rainer นะครับผมสวยมากเป็นทีมเดียวกับชมิดนะครับแล้วก็ดอก้านั่นเองนะครับทุกคนสวยมากนะครับนะต่อมา Eternal Bond นะครับรอบนี้แจก Reiner กับกราฟนะครับผมใครขาดก็ไปนะครับรอแลกกันได้รอเลือกกันได้นะครับต่อมา Exos Hero Steam Client Version นะครับก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของการพัฒนา Client ของบน Steam แล้วนะครับกำลังเข้าไปมีให้เล่นกับ Steam นะเออนะฮะใครที่รอเล่นก็สามารถไปเล่นได้บน Steam เลยนะครับก็สะดวกดีนะครับผมต่อมานะปรับให้เอ่อของสวมไอช่องช่องอุปกรณ์สวมใส่ max อะสูงสุดมากขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้อัปเกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะก็คือเพิ่มจาก พันห้าร้อย เป็น สองพัน นะเพิ่มมา ห้าร้อย นะครับก็คือโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะอัปเกรดได้เพิ่มนะเป็น สองพัน นะครับผมแล้วก็เรื่องของ Equipment Update นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนเอ่อ อ๋อ ก็คือเหมือนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เหมือนพยายามสร้างตัวของ history หรือว่าประวัติในการสวมใส่ตัวละครต่างๆนะ เพื่อทำให้คนเล่นสามารถจัดเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะ ทิ้งท้ายน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็นะปิดทีมคอมเมนต์ปิดท้ายนะครับว่าตอนนี้ Memorial Saga มาถึงในช่วงครั้งที่ สี่ แล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า Memorial Saga เป็นคอนเทนต์ที่ทำให้คุณเห็น side story นะเป็นเนื้อเรื่องนะครับย่อยของตัวละครต่างๆ ในอดีตและปัจจุบันและอนาคตนะครับซึ่งทำให้เกมมีความหลากหลายนะครับ อย่างไรก็ดีในเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะใส่ไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องเท่านั้นเลยเราพยายามจะใส่ฟังก์ชันตัวเกมให้มันมากขึ้นในโหมดนั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ รู้สึกทำให้สนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้คอนเทนต์ Memorial Saga เนี่ยมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่จะมา present ในส่วนของ Memorial Saga ในหลังจากนี้นะครับใน Memorial Saga ครั้งที่ สี่ นะครับก็รอติดตามได้นะครับ และเราก็ยังได้แนะนำตัวละครตัวใหม่นะครับในซีซั่นที่ หก ครับวลาดิเมียร์นะครับผมนะก็เรียกกันลัดเมียก็ได้นะครับ หรือว่าเราขอเรียกวลาดิเมียร์แล้วกันเพราะคนไทยชินหูมากกว่านะครับก็จะมีเอ่อฮีโร่ต่างๆ มากมายนะครับที่จะมีสร้างความดึงดูดให้กับผู้เล่นดังนั้นก็ช่วยรอกันอีกหน่อยนะครับและก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่อยากจะให้ spoil นะครับ Fate Core ใหม่นะครับที่กำลังจะมานะครับนี่เป็น Red Fate Core อ่าเป็น Road of Defeat ซูฟราเคนนะครับผมก็คือเส้นทางแห่งการพ่ายแพ้นะครับผมเออนะเส้นทางแห่งการพ่ายแพ้ซูฟราเคนนะครับเป็นชื่อชื่อ Fate Core นะครับก็จะเป็นซูฟราเคนใน เวอร์ชันเก่านะครับตอนหนุ่มนะครับใครที่เล่นตัวของ Memorial Saga Athlon เนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับ splash art นี้ดีนะครับผมก็รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไอ้ซูฟราเคนแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับอันนี้เป็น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 จุดจุดที่ peak ที่สุดของอันนี้เลยนะคือเขาบอกว่า Exos Hero ตอนนี้ได้ย้ายจาก Osu แล้วนะคือ Osu เนี่ยเป็น Publish ไอเป็นเกมเกม dev นะอ่าต้องบอกก่อนว่า Publisher คือรายเกม Osu เนี่ยคือ dev นะครับตอนนี้เนี่ย dev ส่วนหนึ่งของเกมนี้นะครับคือที่ทำเกมนี้อยู่ย้ายบริษัท ไปบริษัทใหม่นะครับไม่ใช่ Osu แล้วเป็นบริษัทใหม่ที่ชื่อ Nerdy Star นะครับคือแยกเลยนะครับแยกเลยผมคิดว่านะยังทำงานใต้ลายอยู่แต่ว่า Osu ก็ออกมาทำแตกเองเป็น Nerdy Star คือแยกแยกทีมแล้วนะครับผมเดานะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมนะแต่ว่ารากของพนักงานเนี่ยนะครับยังเป็นแก๊งเดิมเลยนะครับที่ผมไปเช็คเช็คมาก็คือเป็นแก๊งเดิมนะครับแค่เปลี่ยนเปลี่ยนแยกออกมาจาก Osu เป็นชื่อ Nerdy Star นะครับเหตุผลตรงเนี้ยเราต้องการจะสร้างแวดล้อมที่ดีขึ้นในการพัฒนาเกมนะครับผมเลยเดาว่าน่าจะมี conflict internal conflict อะไรบางอย่างภายในบริษัทที่เขาไม่ได้พูดหรือพูดไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะครับนะแต่ว่าเขามาอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคเขายังไปต่อนึกออกไหมเขามาแบบ dedication แบบเนี้ยคือแบบเขาอยากจะไปต่อนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปต่อเขาไม่เขาเขาทิ้งแล้วครับเขาแป๊บเดียวเขาโยนเกมแล้วนะครับเออนะครับเขาจะโยนเกมทิ้งแล้วนึกออกปะเพราะว่าถ้าถ้าคือนึกสปอร์ตนึกออกไหมแชททุกคนคือถ้าเกิดว่าแบบจะไม่ dev แล้วอ่ะก็จะย้ายบริษัททำตูดแลถูกไหม ก็คืออันเนี้ยคือเขายังไม่ทิ้งเกมแน่นอนนะครับเขาทำบริษัทใหม่นะครับเขาว่าเนี่ยฮะก็ทีมของเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนักจาก Osu เดิมนะครับและพวกเราจะพยายามทำให้การพัฒนาเกมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้นนะครับ Exos Heroes ถูกเอ่อตอนเนี้ย ประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับในช่วงพฤศจิกายนนะครับเรียกง่ายว่าเกมเปิดมาตอนนี้กำลังเข้าสู่ปีที่ สาม แล้วหลังจากที่ประกาศในเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับตอนนี้เราก็มีการ พัฒนานะครับตัวของ Exos Heroes และให้บริการมานานเรารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจในตัวเกมของเรานะ เพราะว่าความรักของพวกคุณที่ส่งมาให้พวกเราขอบคุณทุกคนมากนะครับ และก็เช่นเดิมนะครับ Exos Heroes จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ ถือเป็นอนาคตที่ดี ถือเป็นอนาคตที่ดีนะครับ อย่างแรกก็คือ เกม dev ยังไม่ทิ้งนะครับยังไม่ทิ้งอย่างที่บอกไปคือว่าถ้าเขาทิ้งนะครับเขาไม่ย้ายบริษัทใหม่แน่นอน แสดงว่าบริษัทภายในอ่ะน่าจะมีต่อยตีกันสักอย่างเนี่ยน่าจะมีตบตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะนะครับมันก็เลยเกมมันเป็นแบบนี้นะครับผมว่ากุญแจใหญ่เนี่ยคงจะเป็นเรื่องของอัปเดต season ที่เอ่อหลังจาก Fallen Sky อ่ะที่มันเละเทะนะครับผมเออนะครับ Resurrect ใช่ป่ะเออ Resurrection น่าจะตบตีกันเยอะตบตีกันหนักๆนะครับจนกระทั่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าเห็นถึงความมุ่งมั่นว่าเขายังไม่ทิ้งความหวังกับ Exos Hero นะครับ แล้วเอาจริงผมก็ส่งข้อความไปที่ ซี อี โอ ของ Nerdy Star เลยนะ ไม่รู้แกจะอ่านมานะ มันเป็น Facebook ส่วนตัวแกบอกว่า เออผมว่าอยาก volunteer อยากเสนอตัวไปช่วยนะครับ ไปช่วยดูแล community ให้คือผมก็ทำอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยก็ทำอยู่ตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าเออถ้าได้เข้าไปช่วยเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าจะได้มีคน feed content ให้เพราะว่าเอาจริงดูในหน้าเพจตอนนี้ดูในโซเชียลทวีตตอนนี้เหมือนไม่มีคนทำนะครับโยนลิงก์โยนลิงก์อย่างเดียวเหมือน manpower มันน้อยมากอะไรเงี้ยเหมือนแบบแค่ประคองตัวแล้วก็รอ restructure บริษัทสักอย่างนะครับผมก็เลยส่งข้อความไปแล้วหวังว่าเขาจะอ่านนะครับแล้วหวังว่าเขาจะเออมองว่าเอ้ย commu ไทยอ่ะเติบโตขึ้นได้นะอะไรขึ้นได้นะอะไรเงี้ยเพราะพวกเราก็ลุยกันมานานแล้ว commu พวกเรานะครับก็วันนี้สรุปแค่นี้นะครับสำหรับใน Exos Heroes นะครับส่วนในไลฟ์ใครจะดูต่อก็ได้ผมจะทำไกด์สั้นๆให้อีกเล็กๆและงานเพราะว่ามีคนยังไม่เคยเล่นอีกเยอะผมก็จะมาอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับ Exos Heroes นะครับในไลฟ์ดูกันต่อได้แต่ว่าในวิดีโอตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนในคลิปยาวเกินแล้วเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้ากับ Exos Heroes ครับผมสวัสดีครับ อ่ะ ไปครับเจอกันนะใน YouTube ครับทุกคน